สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai LIVE ครับอีกช่วงหนึ่ง เป็นอันว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคที่ประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยที่ประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยคือพรรคประชาชน พรรคภูมิใจไทย มีการ โยนหินถามทางก่อนแต่ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ที่คุณอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยเนี่ยประกาศว่า ได้ทาบทาม คุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสและคุณสุปจีสุธรรมพันธ์เป็นแคนดิเดตนายกพรรคร่วมกับคุณอนุทิน3คน ปรากฏว่าเดิมทีคุณอนุทินบอกว่าถ้าทันเนี่ย เมื่อวันอาทิตย์คือเมื่อวานนี้ประชุมวิสามัญของ พรรคภูมิใจไทยจะได้เสนอเลย เสนอคุณเอกนิติและคุณสุปจีเลย ปรากฏว่าคุณสุปจีบอกว่าขอคุยกับท่านนายกก่อน เพราะว่าคุณสุปจีบอกว่ารู้เรื่องนี้ก็พร้อมกับนักข่าวนั่นแหละ แปลว่าคุณ อนุทินไม่ได้ทาบทาม คุณสุปจีก่อนเลย แล้วก็ยอมรับ คุณอนุทินก็ยอมรับว่าก็ยังไม่ได้ทาบทามเพียงแต่คิดว่าจะ ใช้คล้ายๆกับมัดมือชก คุณสุปจี ก็ต้องคิดหนักนะครับเรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่อง สนุกสนุกมันเป็น ต้องชีวิตเนี่ยมันโยงกันกับการเมืองไปเลยนะครับถ้าหากเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายก แล้วการเป็นแคนดิเดตนายกพรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่มีคุณอนุทินเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วเนี่ย โอกาสที่คุณ เอกนิติและคุณสุปจีจะได้เป็นนายกนี่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับ แล้ว การที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคด้วยเนี่ยแล้วการที่ไม่เคยสัมผัสกับสส หรือวงในของพรรคเลยเนี่ยมันไม่ง่าย ฉะนั้นคุณสุปจีขอ คุยก่อนดังนั้นเมื่อวานนี้คุณอนุทินก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ก็แปลว่ายังคุยกันอยู่นะครับ ฉะนั้นคุณเท้ง คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็เลยอ้างว่า พรรคประชาชนนี่แหละเป็นพรรคแรกที่แถลงเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เห็นไหมคุณ
แต่
สิริกัญญา ตันสกุลคนที่หนึ่งเป็นรองแล้วก็บอกนะเขายืนยันว่าจะมี3คนเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งนะครับคุณเท้ง เป็นแคนดิเดตนายกคนที่หนึ่งคนที่สองคุณสิริกัญญาและคนที่สามคือ คุณวีรยุทธ์ กาญจนฉัตร บอกว่า ต้องจัดลำดับให้มันชัดเลยวีรยุทธ์การชูฉัตรครับ จัดให้มันชัดเลยมีอันดับ1 2 3เพราะไม่ต้องการให้เกิดความงุนงงหรือสับสน เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็เลย พรรคประชาชนเขาถือว่าเขาเป็นเจ้าแรกที่ประกาศอย่างเป็นทางการ พรรคภูมิใจไทยนี่ยังไม่ถือว่าประกาศอย่างเป็นทางการแล้วก็ไม่แน่ว่า ท้ายที่สุดคุณสุปจีกับคุณเอกนิติจะรับหรือไม่นะครับ ดูจากภาษากาย คุณเอกนิติอาจจะมีแนวโน้มรับ มากกว่าคุณสุปจี แต่ท้ายที่สุดเนี่ยคุณเอกนิติก็อาจจะต้องไปคิดหนักเหมือนกัน เพราะว่าคุณอนุทินมองว่า ทั้งสองท่านเนี่ย พูดง่ายๆคือการในแง่การตลาดขายได้ เข้ามาก็ได้รับเสียงชื่นชมในการทำงานในฐานะรัฐมนตรีคลังและรัฐมนตรีพาณิชย์ แต่การเป็นรัฐมนตรีชั่วคราวเฉพาะกิจ4 เดือนกับการมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมันคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิง กรณีของพรรค ประชาชนนี่ทั้งคุณไหมและคุณต้นเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคอยู่แล้ว แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคอยู่ด้วยฉะนั้นเป็นคนวงใน แต่ในกรณีคุณเอกนิติกับคุณ สุปจีเนี่ยเป็นคนนอก 100% เลยนะครับไม่เคยมีอะไรโยงอะไรกันกับพรรคภูมิใจไทยเลยดังนั้นก็เป็นประเด็นที่ควรจะมีการพิจารณา แต่ในกรณีพรรคประชาชน ก็ถือว่าเป็นไปตามคาด ซึ่ง คุณ ณัฐพงศ์บอกว่าการเลือกตำแหน่งในฝ่ายบริหารสูงสุดอย่างแคนดิเดตนายกอาจใช้กระบวนการที่เรียกว่าต้องรักษาสมดุลระหว่างกระบวนการตัดสินใจฝ่ายบริหารและการมีส่วนร่วม คุณเท้งบอกว่ากระบวนการที่ผ่านมาเชื่อว่าทั้งสองชื่อนี้เป็นชื่อที่ทุกคนให้การยอมรับทั้งจากสมาชิกภายในพรรคและโวเตอร์ ของพรรคด้วยจึงเชื่อว่าการตัดสินใจตำแหน่งสำคัญสำคัญแบบนี้ต้องใช้อำนาจฝ่ายบริหารระดับหนึ่ง แต่คุณเท้งเชื่อว่าผมตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แล้วถามนักข่าวถามว่ามีการมองว่าคุณณัฐพงษ์และคุณ สิริกัญญาอยู่ในรายชื่อ คดี 44 สสนะ จะมีคุณวีรยุทธ์คนเดียวเท่านั้นนะที่ไม่อยู่ในนั้นจะบริหารจัดการอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดการเรียงลำดับมีปัญหาคุณณัฐพงศ์บอกว่าเรื่องคดี 44 สสอยู่นอกเหนือการควบคุม เชื่อว่าการที่พวกเราลงชื่อในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นการใช้อำนาจหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ในฐานะสส แต่หากประเมินเช่นนี้พวกเราตัดสินใจในการเลือกแคนดิเดตนายกทั้ง3คนดูตามความเหมาะสม ความรู้ความสามารถส่วนการประเมินความเสี่ยงทางการเมืองก็ประเมินไปด้วยแต่ยังเชื่อว่าพวกเราบริสุทธิ์ยุติธรรมเรื่องการแก้ไขกฎหมายที่ผ่านมาจึงไม่ได้เลือก1หรือ2ท่านที่อยู่ข้างตน ด้วยการที่พยายามหลบเลี่ยงประเด็นทางการเมือง เมื่อถึงวันนั้นคุณณัฐพงศ์บอกถ้ามีคำตัดสินออกมาจริงๆซึ่ง คุณณัฐพงษ์และคุณสิริกัญญาอยู่ในคดีนี้หากมีอุบัติเหตุทางการเมืองเราก็พร้อมที่จะไปต่อ ผมเชื่อว่าทีมงานของพรรคประชาชนทุกคนในขณะนี้ยังมีบุคลากรที่มีความสามารถในการทำหน้าที่นี้อยู่ น่าสนใจ ลองไปดูวันเมื่อ2 วันก่อนเองนะครับที่แถลงความจริงคือเมื่อวานนี้เองมั้งวันอาทิตย์นี่ใช่ไหม รู้สึกว่ามีข่าวอื่นเข้ามาแทรกก็เลยดูเหมือนว่าทิ้งระยะเวลาไปหลายวันความจริงประกาศเมื่อวานนี้เองลองไปดูคลิปที่คุณณัฐพงศ์ เปิดตัวอธิบายอย่างไงบ้างครับ
แต่ผมมีเพื่อนที่วันนี้สามารถมาเปิดตัวได้ นะฮะ ท่านแรกนะฮะ ท่านแรก บอกอย่างนี้ก่อนนะฮะคนแรกเนี่ย แคนดิเดตนายกลำดับที่1นะครับไม่ใช่ใครอื่นเป็นผมอยู่แล้วในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชน ท่านที่สองครับเป็นนักนโยบายสาธารณะมาก่อนนะฮะเคยทำงานวิจัยเรื่องนโยบายสาธารณะเข้ามาร่วมเดินทางกับพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่สมัยนู้นนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่หัวหน้าพรรคเกรงกลัวและเกรงใจ นะครับแล้วก็เป็นคนที่คอย ส่งมอบความรู้นะครับช่วยยกระดับการทำงานของเพื่อนๆร่วมพรรคมาโดยตลอดนะฮะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถรู้ว่าโน้ตฮาวในการปฏิรูประบบราชการ นะครับรู้ไส้ในของกลไกระบบรัฐทุกอย่างระบบงบประมาณทุกอย่างนะครับก็ ขอแนะนำนะครับว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่2ไม่ใช่ใครอื่นครับพี่ไหมสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนฝ่ายนโยบายครับเชิญครับ
อืม
ครับ อีกหนึ่งท่านครับอีกหนึ่งท่าน เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเคยเป็นอดีตอาจารย์สอนอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็เดินทางมาร่วมกับพรรคตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่เช่นเดียวกันนะฮะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหลายๆอย่างนะครับการเสนอชุดนโยบายที่เรียกว่ามีความคมนะครับ และก็ถูกยุทธศาสตร์ของไทยในโลกนะครับเป็นคนที่พูดในเรื่องของการที่บอกว่าตอนนี้ถ้าเราจะพัฒนาอุตสาหกรรมให้ถูกต้องเนี่ยเราต้องพยายามสอดแทรก ประเทศเราเข้าไปอยู่ใน global supply chain นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชนในฝ่ายยุทธศาสตร์นะครับขอแนะนำนะครับ Prime Minister Candidate นายกรัฐมนตรีลำดับที่3ของพรรคประชาชนอาจารย์ต้นวีรยุทธ์การชูฉัตรครับเชิญครับ ทุกท่านครับ ผมบอกว่าผมอาจารย์ต้นพี่ไหมนะครับ เราอยู่กันตรงนี้เนี่ย เราเลือกคนที่เหมาะสมกับตำแหน่ง ทุกท่านทราบไหมว่าตั้งแต่เปิดสไลด์หน้าแรกเนี่ย นะที่บอกว่า vision ของเราเราต้องการสร้างไทยที่ไม่เทาสร้างไทยที่เท่ากันสร้างไทยที่ทันโลกนะครับสำหรับอาจารย์ต้นชัดเจนอยู่แล้ว นะครับอาจารย์ต้นชัดเจนอยู่แล้วเป็นคนนำเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจอุตสาหกรรมสอดแทรกไทยไปใน global supply chain ให้เท่าทันโลกอาจารย์ต้นมารับผิดชอบช่วยดูแลในส่วนนี้ นะครับ อีกท่านหนึ่งฮะ หลายๆท่านอาจจะสงสัย ว่าสิริกัญญาตันสกุล ดูแลเรื่องการปฏิรูประบบราชการ มันเกี่ยวอะไรกับไทยเท่ากัน มันเกี่ยวอะไรกับไทยเท่ากันนะฮะ ผมอธิบายอย่างนี้ ตอนที่เราพูดถึงเรื่องปัญหาทุนผูกขาดโครงสร้างพลังงานความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับที่พยายามพูดมาเรื่องการปูแพลตฟอร์มนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะแก้ไม่ได้ถ้าเราไม่แก้เรื่องโครงสร้างของรัฐถูกไหมครับ ทำยังไงให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนทำยังไงให้การตัดสินใจในการจัดสรรทรัพยากรทุกอย่างมันเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ทำยังไงให้การตัดสินใจในการใช้จ่ายงบประมาณมันไปลงทุนในคุณภาพชีวิตทำให้คนในประเทศนี้เท่าเทียมกันจริงๆ เราแก้เรื่องนี้ไม่ได้ถ้าเราไม่กลับมาแก้ กลไกอำนาจรัฐการเมืองระบบราชการนะฮะพี่ไหม นะฮะ เข้ามาช่วยดูแลในส่วนนี้นะครับก็คือเรื่องของการปฏิรูปรัฐนะเพื่อทำให้คนไทยเท่าเทียมกัน ส่วนผมครับไม่เหลืองานแล้ว <laughs> แซวเล่นแซวเล่นนะฮะผมบอกงี้ ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่เราพูดกันถึงเรื่องทุนเทาเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันโยงใยกันขึ้นไปตั้งแต่ระดับล่างขึ้นข้างบนเนาะ แล้วสุดท้ายเนี่ยการที่จะแก้เรื่องนี้ได้เนี่ยมันหนีไม่พ้นว่าคนที่อยู่สูงสุดของประเทศเนี่ย ต้องเอาจริงกับเรื่องนี้นะครับคำว่าเอาจริงกับเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะการจัดการกับคนที่ไม่ได้อยู่ในพรรคพวกตัวเองแต่วันหนึ่ง ถ้าคนในกลุ่มของตัวเองคนในพรรคการเมืองของตัวเองรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีของตัวเอง ขึ้นมาทำผิดกฎหมายทุจริตคอร์รัปชันคุณก็ต้องกล้าจัดการ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณไม่กล้าจัดการ คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโครงสร้างทั้งโครงสร้างได้นะฮะเพราะนั้นสำหรับผมมีทั้งอาจารย์ต้นมีทั้งพี่ใหม่ช่วยดูแลงานทั้งสองด้านที่ยากลำบากแล้วนะฮะผมขอรับผิดชอบเดียวนะฮะประกาศเป็นคำมั่นสัญญากับทุกๆคนนะฮะส่วนผมดูแลทำให้ไทยไม่เทาครับประกาศกำจัดทุจริตคอร์รัปชันให้หมดจากประเทศนี้ อันนี้นะฮะเป็นโฉมหน้าทำงานของพวกเราในอนาคตนะฮะเราทำงานเป็นทีม ที่บอกอันดับ1อันดับ2อันดับ3เพราะอะไรเพราะเราเชื่อว่าการนำเสนอตัวในการเลือกตั้งเราไม่อยากให้เป็นนายกกล่องสุ่ม ไม่ใช่ให้ประชาชนเข้าคูหาเลือกตั้งและไปเลือกกันเอาเองว่าตกลง3คนนี้ใครจะเป็นนายกคนถัดไป นะครับเราต้องการ ตรงไปตรงมากับประชาชนตอนคุณเข้าคูหาคุณต้องรู้เลยว่าถ้าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองใครเบอร์1ใครเบอร์2ใครเบอร์3นะครับแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็เนี่ยแหละครับทีมชมหน้าของพวกเรารวมถึงพวกเราก็จะทำงานในฐานะเพื่อนร่วมทีมนะครับช่วยกันส่งต่อประเทศไทยที่ไม่เทาเท่ากันและทันโลกไปด้วยกันนะครับ เหลือท่อนสุดท้ายแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามีช่วง Q&A พี่ใหม่บอกยังไม่จบ <laughs> เมื่อกี้เราคุยกัน know what เราคุยกัน know how พี่ใหม่เคยมีเสียงในหัวแล้วก็บอกผมพี่ใหม่ถามว่า know when เมื่อไหร่วะ เมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นสักที การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเรากลายมาเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งได้ใช่ไหมครับแต่มันยังมีกลไกของรัฐเสียงสวเรื่องข้ออ้างต่างๆทางการเมืองที่ทำให้เรายังไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่ครั้งหน้ากลไกต่างๆเหล่านั้นเริ่มหายไปแล้วสวโหวตนายกไม่ได้แล้ว นะครับ เงื่อนไขทางการเมืองอื่นๆนะครับเริ่มคลายล็อกลงไปบ้างแล้ว นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องได้ใบอนุญาตที่1มาเพื่อที่ให้พวกเขาปฏิเสธไม่ได้ แล้วสำหรับเราเองคำว่าใบอนุญาตที่1นั้นในระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจสูงสุดเป็น2ประชาชนถ้าเราได้20ล้านเสียงถ้าเราได้ครึ่งหนึ่งของคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอ่ะ ถ้าครึ่งหนึ่งของคนประเทศนี้ที่จะเข้าคูหาได้เลือกพรรคประชาชน จะมีใครปฏิเสธการเป็นรัฐบาลของพวกเราได้อีกหรือเปล่า คำถามโนเวนก็คือไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่ใหม่ไม่ใช่อาจารย์ต้นที่รู้ฮะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้ามันจะเกิดขึ้นไหมในการสร้างรัฐบาลของประชาชนและสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็น คนที่จะรู้โนเวนจริงๆคือใครครับ คือประชาชนทุกคน ดังนั้นผมขอนิดนึง การเลือกตั้งครั้งหน้าขอให้ทุกคนช่วยกันส่งต่อพลังช่วยกันรณรงค์ช่วยกันทำความเข้าใจกับคุณแม่ไม่ใช่ทะเลาะแต่เป็นสะพานเชื่อมใช่ไหมฮะ เพื่อที่เราจะได้รู้โนเวนกันสักทีว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านี้ประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆขอบคุณมากครับ
นี่คือบางช่วงบางตอนของการเปิดตัว ซึ่ง หลังจากนั้นคุณไหมคุณสิริกัญญาก็ตอบคำถามของนักข่าว แล้วคุณไหมก็ยอมรับว่า ถ้าหากพรรคประชาชนเลือกตั้งคราวหน้าไม่ได้250ที่นั่ง หรือสูงกว่า210ที่นั่ง มีความเสี่ยงจะเป็นไปฝ่ายค้าน ความหมายพอจะคาดเดาได้ ว่า สิ่งที่คุณหมายพูดนั้นหมายความว่าประชาชนควร ที่จะต้อง เทคะแนนให้กับพรรคประชาชนให้ได้เป็นพรรคเดียว เสียงมากพอที่จะตั้งรัฐบาลโดยไม่ต้องรวมกับพรรคอื่น เพราะว่าถ้าไม่ถึง250การตั้งรัฐบาลพรรคประชาชนก็จำเป็น ต้อง ตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคอื่น หรือไม่ พรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย อาจจะเป็นไปได้ว่าจะร่วมมือกันตั้งรัฐบาลเพราะว่าการเมือง เอาแน่ไม่ได้ พรรคประชาชนก็จะกลับไปเป็นฝ่ายค้านยกเว้นเสียแต่ว่าพรรคประชาชนจะได้ อานัต เป็นเสียงข้างมาก จริงๆ หรือได้เสียงมากพอที่จะ เป็นแกนนำตั้งรัฐบาลแล้วเชิญพรรคอื่น ซึ่งจะต้องทำตามเงื่อนไขของพรรคประชาชนในการบริหารประเทศ ข้อนี้สำคัญ จึงเป็นที่มาที่ คุณณัฐพงศ์ประกาศนโยบาย ที่ มีคำขวัญที่ พูดว่า มี ไม่มีเทา มีเราไม่มีเทา และขณะเดียวกัน ก็ยังยืนยันด้วยว่าไทยไม่เทา ไทยเท่ากัน ไทยทันโลกประโยคนี้ ที่จะเป็นสโลแกน ของการหาเสียงค่อนข้างแน่ชัด ซึ่ง จะโดนใจประชาชนแค่ไหนอย่างไรหรือเปล่านี่ ต้องคอยดูว่าเมื่อรายละเอียดมาเนี่ย คุณ เทงจะอธิบายยังไง ว่าอะไรคือคำว่าไทยไม่เทาไทยเท่าเทียมไทยทันโลก บอกว่าจะเป็นวาระหลักของประเทศไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้ บอกว่านโยบายแรกของพรรคประชาชน ความมั่นคงใหม่ เศรษฐกิจใหม่บริหารประเทศแบบใหม่ ไทยทันโลกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน Recharge ประชาชนเมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมา คือเมื่อวานนี้ บอกว่าจากการนำเสนอ 2 วันในงานนี้เนี่ย งาน Recharge ประชาชนสามารถสรุปได้ 3 คำ ที่เปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางของพรรคประชาชนในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้า และการบริหารราชการแผ่นดิน ต่อจากนี้คือพรรคประชาชนต้องการสร้างประเทศไทยที่ไม่มีสีเทา เท่าเทียมกันและเท่าทันโลกไม่มีสีเทา เท่าเทียมกัน และทันโลก หรือไทยไม่เทาไทยเท่ากัน และไทยทันโลก ซึ่งคุณเท้งบอกว่าเชื่อว่าถ้าถามว่าประเทศไทยในฝันของแต่ละคนเป็นอย่างไร แต่ละคนคงมีคำตอบไม่เหมือนกัน เช่น ถามเกษตรกร ก็บอกว่าอยากให้ราคาพืชผลการเกษตรดี อยากมีเงินเหลือส่งให้ลูกหลาน ถามคนวัยทำงานที่กำลังก่อสร้างตัว วางแผนจะมีลูกความต้องการคือเก็บหอมรอมริบ มีงานมีคุณภาพ ให้ทำงานสามารถเอาเงินไปซื้อโอกาสให้ลูกหลานในอนาคต เข้าถึงการศึกษาที่ดีได้ ถามผู้สูงอายุก็อยากจะมีสุขภาพที่ดี ได้อยู่กับลูกหลาน ฉะนั้นแต่ละคนมีความฝันที่หลากหลาย แต่สุดท้ายความฝันของเราใหญ่กว่าตัวเราทั้งนั้น คือการส่งต่ออนาคตที่ดีให้กับลูกหลานและคนรอบข้าง ดังนั้นมีนโยบายเยอะเลยสาธารณสุข ปัญหาเด็กแคระเกร็น คนตายท้องถนนอุบัติเหตุ ปีละ 18,000 คน สิ่งที่พรรคประชาชนจะทำอะไรยังไงนั้นให้อาจารย์เอซึ่งติดตาม ฟังคุณเท้งอธิบายว่า เจ้าสามหลักนี้เนี่ยในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรครับ อาจารย์เอครับ
เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ถ้าประเทศไทยเนี่ยเปรียบเสมือนระบบปฏิบัติการที่กำลังรอการอัปเกรดอยู่ นี่แหละครับ คือแนวคิดหลักของพรรคประชาชนที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะมาดูกันว่าวิสัยทัศน์และนโยบายของเขาเนี่ยจะมายกเครื่องประเทศครั้งใหญ่นี้ได้ยังไง ตามมาดูกันเลยครับ คือทุกอย่างเนี่ยเขาเริ่มต้นจากเข็มทิศ 3 ทิศทางนี้เลยครับ ไทยไม่เทา ก็คือการต่อสู้กับคอร์รัปชันอย่างจริงจัง เท่าเทียมกันก็คือการลดความเหลื่อมล้ำ และสุดท้ายเท่าทันโลก ก็คือการปรับประเทศให้พร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ซึ่ง 3 อย่างนี้แหละครับ คือแกนหลักที่ขับเคลื่อนทุกนโยบายที่เรากำลังจะคุยกันต่อจากนี้ และนี่ก็คือแผนการอัปเกรดที่เราจะมาไล่ดูกันทีละสเต็ปนะครับ เริ่มจากการตั้งเข็มทิศใหม่ แล้วไปวินิจฉัยบั๊กของระบบกัน จากนั้นมาทำความเข้าใจแนวคิดที่ว่าประเทศคือแพลตฟอร์ม แล้วไปดูแผนอัปเกรดทั้ง 4 ด้านกันต่อ ดูเงื่อนไขที่จะทำให้มันสำเร็จ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการขออาณัติจากผู้ใช้งาน หรือก็คือประชาชนนั่นเองค่ะ โอเคครับ มาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลย การตั้งเข็มทิศใหม่ วิสัยทัศน์ของพรรคเนี่ยเขาเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ แต่สำคัญมากๆเลยนะครับว่า เราจะสร้างแพลตฟอร์มประเทศไทยแบบไหน ที่จะส่งต่อโอกาสที่ดีที่สุดให้กับคนรุ่นหลังได้ ไม่ว่าความฝันของแต่ละคนจะแตกต่างกันยังไงก็ตาม ภาพอนาคตที่เขาอยากจะสร้างก็คือ สังคมที่มันโอบอุ้มทุกคนจริง ๆ ตั้งแต่เกิดจนแก่เลย ไม่ว่าใครจะเกิดที่ไหนในครอบครัวแบบไหน ระบบของประเทศเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนตาข่ายที่คอยรองรับ แล้วก็ส่งเสริมให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสดีๆ ได้อย่างเท่าเทียมกัน ตั้งแต่การศึกษาที่มีคุณภาพ การงานที่มั่นคง ไปจนถึงชีวิตตอนเกษียณที่มันมีศักดิ์ศรีนะครับ ก็เหมือนเวลาเราจะอัปเกรดซอฟต์แวร์นั่นแหละครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้ก่อนว่าบั๊กหรือข้อผิดพลาดมันอยู่ตรงไหน พอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการวินิจฉัยปัญหาเชิงระบบ ที่มันคอยฉุดรั้งศักยภาพของประเทศเราเอาไว้ บั๊กแรกนี่บอกเลยว่าน่าตกใจมากครับ มันอยู่ในระบบสาธารณสุขของเรานี่เอง อัตราการเสียชีวิตของแม่ตอนคลอดลูกสูงถึง 34 คนต่อการเกิด 100,000 ครั้ง ตัวเลขนี้มันสูงกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วแบบหลายเท่าตัวเลยนะครับ มันคือสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยว่า ระบบพื้นฐานที่สุดในการดูแลชีวิตคนเนี่ย มันมีช่องโหว่ที่ร้ายแรงอยู่ และต้องรีบแก้ไขด่วนเลย บั๊กที่ 2 ระบบการศึกษาครับ เด็ก 1 ล้านคนหลุดออกจากระบบไปเลย นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับ แต่มันคือศักยภาพของชาติที่หายไปถึง 10%เลยทีเดียว ลองคิดดูสิครับว่า ในขณะที่ประเทศอย่างฟินแลนด์ มีเด็กหลุดจากระบบไม่ถึง 1%ด้วยซ้ำ ช่องว่างตรงนี้มันคือรอยร้าวขนาดใหญ่ ที่ทำให้แพลตฟอร์มของเราเสียเปรียบในการแข่งขันระยะยาวอย่างมหาศาล และบั๊กสุดท้ายที่เห็นภาพชัดมากๆเลย ก็คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานครับ คนเสียชีวิตบนท้องถนนปีละ18,000 คน ส่วนใหญ่ก็คือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุนะครับ แต่มันสะท้อนปัญหาเรื่องทางเลือกที่มันไม่มีอยู่จริง การที่ประเทศขาดระบบขนส่งสาธารณะดีๆ มันบีบให้คนที่มีรายได้น้อยต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงทุกวัน แล้วก็ยังไปปิดกั้นโอกาสในการเข้าถึงงานดีๆ อีกด้วย พอเราเห็นบั๊กพวกนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะแก้ที่ตรงไหนล่ะ นี่แหละครับคือจุดที่แนวคิดหลักของเขาเข้ามามีบทบาท ลองจินตนาการตามนะครับว่าประเทศของเราเนี่ยมันก็เหมือนกับสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งในมือเรา มันคือแพลตฟอร์มที่มีส่วนประกอบหลายๆ อย่างทำงานร่วมกันอยู่ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้แพลตฟอร์มเทคโนโลยีมันประสบความสำเร็จคำตอบก็คือ สภาพแวดล้อมที่ดีครับ มันต้องปลอดภัย ต้องเสถียรแล้วก็ต้องเปิดกว้างพอที่จะดึงดูดให้นักพัฒนาเก่งๆ อยากเข้ามาสร้างแอปพลิเคชัน แล้วก็ดึงดูดผู้ใช้ให้เข้ามาใช้กันเยอะๆ ซึ่งถ้าเปรียบกับประเทศ นักพัฒนาก็คือนักลงทุน ผู้ประกอบการ ส่วนผู้ใช้ก็คือพวกเราทุกคนประชาชนนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราลองมาแยกส่วนแพลตฟอร์มประเทศไทยของเราดูนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ก็คือพวกโครงสร้างพื้นฐาน ถนนหนทาง ไฟฟ้า ประปา อินเทอร์เน็ต ส่วนระบบปฏิบัติการหรือ OS ก็คือกลไกของรัฐทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบการเมือง ระบบยุติธรรม หรือระบบราชการ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้แหละครับที่ต้องทำงานด้วยกัน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อม หรือก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีพอ ที่จะดึงดูดคนเก่งๆ แล้วก็รักษาพวกเขาให้อยู่ในประเทศเราได้ เอาละครับ ในเมื่อระบบปฏิบัติการของเรามันมีบั๊กสิ่งที่ต้องทำก็คืออัปเกรดนั่นเอง ในส่วนนี้เราจะมาดูกันครับว่า 4 การอัปเกรดใหญ่ หรือ 4 เสาหลักนโยบายที่เขาออกแบบมาเพื่อแก้บั๊กแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้ประเทศเนี่ยมีอะไรบ้าง การอัปเกรด 4 ด้านที่ว่านี้ก็คือ 1. ความมั่นคงใหม่ ที่จะเน้นการทูตเชิงรุก แล้วก็จัดการกับภัยคุกคามในยุคใหม่อย่างพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 2. คือเศรษฐกิจใหม่ ที่จะเข้ามาทลายการผูกขาด แล้วก็ส่งเสริมการแข่งขันให้เป็นธรรม 3. ราชการใหม่ที่ต้องโปร่งใส และนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ และสุดท้ายคือการยกระดับคุณภาพชีวิตใหม่ เพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำกันที่ต้นตอเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ การอัปเกรดพวกนี้มันมีนโยบายที่จับต้องได้รองรับอยู่ อย่างเช่น การตั้งวอลลุ่มขึ้นมาจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยเฉพาะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงใหม่ ส่วนการส่งเสริมการแข่งขันที่เป็นธรรมเพื่อทลายทุนผูกขาด ก็คือหัวใจของเศรษฐกิจใหม่ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาสร้างความโปร่งใส ก็คือการสร้างราชการใหม่ ที่ประชาชนจะกลับมาเชื่อมั่นได้อีกครั้งนั่นเองครับ และนี่อาจจะเป็นภาพของบั๊กที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งการอัปเกรดคุณภาพชีวิตใหม่ต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้โดยตรงเลย การที่คนรวยที่สุดแค่ 1%ถือครองมูลค่าที่ดินมากถึง 99%ของทั้งประเทศ มันคือการกระจุกตัวของทั้งโอกาสและอำนาจ ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาสังคมอีกสารพัดเลยครับ และมันก็ทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศแทบจะเข้าไม่ถึงทรัพยากรอะไรเลย โอเค เราเห็นแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่คำถามที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ แล้วจะทำอย่างไรให้มันสำเร็จได้ล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาคุยกันถึงเงื่อนไขที่จำเป็นมากๆสำหรับรัฐบาลชุดไหนก็ตามที่จะเข้ามาทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ครับ เขาบอกว่ามี 3 เงื่อนไขที่ชี้ขาดเลยครับ 1. คือต้องมีความกล้าที่จะปฏิรูปเรื่องใหญ่ ๆ แม้ว่าจะเจอแรงต้านแค่ไหนก็ตาม 2. คือต้องมีความสามารถซึ่งมาจากการเลือกคนที่เก่งที่สุดเข้ามาทำงาน ไม่ใช่การแบ่งเค้กตำแหน่งทางการเมือง และ 3 คือต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่าจะพาประเทศไทยไปยืนอยู่ตรงจุดไหนบนแผนที่โลก และสุดท้ายเรากลับมาที่เรื่องแพลตฟอร์มกันอีกครั้งครับ ลองนึกดูนะครับ เวลาเราจะติดตั้งโปรแกรมหรืออัปเดตระบบครั้งใหญ่เนี่ย มันจำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากผู้ใช้งานก่อนเสมอ ในทางการเมืองก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้รับอาณัติหรือการอนุญาตจากประชาชนเท่านั้น ตัวเลขเป้าหมาย 20 ล้านเสียงนี้ มันจึงไม่ใช่แค่เพื่อชนะการเลือกตั้งนะครับ แต่มันคือการขอสิทธิ์แอดมินจากประชาชน เป็นอาณัติที่ทรงพลังและชัดเจนพอ ที่จะมอบอำนาจให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยสามารถกดปุ่มยืนยัน เพื่อเริ่มกระบวนการอัปเกรดประเทศไทยได้อย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายครับว่า การเลือกตั้งครั้งหน้า จะเป็นการกดปุ่มอัปเดตครั้งใหญ่ให้กับประเทศไทยได้จริง ๆ หรือไม่ หรือเราจะยอมใช้เวอร์ชันเก่าที่เต็มไปด้วยบั๊กแบบนี้ต่อไปคำตอบสุดท้ายก็คงขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานทุกคนนั่นแหละครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอ นี่คือพรรคประชาชนประกาศแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นทางการแล้ว เกาะติดไปเพราะว่าจากนี้ไปทุกพรรคก็คงจะประกาศแคนดิเดตนายกและ คณะรัฐมนตรีมีหรือไม่ พรรคประชาชนบอกเขาจะมีรายชื่อคณะรัฐมนตรี ระหว่างหาเสียงด้วยนะไม่ต้องรอผลเลือกตั้ง ดูพรรคไหนพรรคอื่นเขาจะกล้ามาประชันกันด้วย ชื่อของคนที่เขาพร้อมจะมาบริหารนโยบายที่ประชาชนเลือกเข้าไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ